รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มึงเก่ง เอากล้องขึ้น ท่านสอนอีกเยอะ ไปเถอะเพื่อ
พ่อมันเดินด้วยเหรอ
มึงต้องเก่ง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ไหนบอกหยุด
พรุ่ง พรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้หยุดแน่นอนนะพี่นะ
พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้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 ขออีกวันนึง ตอนนี้กี่ท่านแล้วเอ่ย
แปดร้อยเก้าสิบสี่ท่านค่ะ
อ่ะรอแป๊บนึงนะพ่อจะจบแล้ว เนาะเดี๋ยวรอพ่อจบเราก็ มาดูกันต่อ
มาจากบ้านใหญ่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครมาจากบ้านใหญ่ก็สวัสดีทุกคนนะพี่นะพอดีผมคุยสปอนเซอร์อยู่
อืมสปอน
แม่ดู แม่ดูอยู่กูดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยุงกันชาติยุงลาย
นะ
อือหือ
ไม่ใช่ยุงลายนี่ยุงยุงป่า
ยุงลายมันเป็นลายลาย
ไม่ใช่ยุงลายไอ้นี่ห่านี่
ยุงกัดแต่เป็นไข้เลือดออกอีกขนาดทากอยอไม่ยังเอาไม่อยู่เลยยุงที่เนี้ย
อืมเหี้ยกัดทะลุเลย พรุ่งนี้เราหยุดนะพี่นะวันนี้เราไม่ได้หยุดพี่เราหยุดพรุ่งนี้นะครับ เนาะพรุ่งนี้เราหยุดแน่นอน
วันนี้พ่อไม่ได้ไปทำงานไปหาแต่พี่ตีครับอะไรงง
อะไรนะ โทษอะไรนะ
วันนี้พ่อไม่ได้ไปทำงานไปหาพี่ตีครับ คืออะไรไม่รู้งง
อ๋อก็คือเหมือนเขาบอกว่านี่พ่อไม่ได้ไปเหรอบิดไปเลยพี่ตีเหรอ
ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีมาจากบ้านใหญ่จ้าวันนี้โลสวัสดีเด็กผิวนี้โลเฮียนหลอนมากมาจากบ้านใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งพันคนดูหนึ่งพันหนึ่งคนดูนะคะ
อืม อ่ะ อ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรอ
เออไปไปข้างหน้ากล้องเดี๋ยวกูถือให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูวิ่งเข้ารถ
มา ก็ เดี๋ยววันนี้ ผมกับเจ้ารันไม่ได้มาก็เดี๋ยวจะให้
ผมก็เจ้ารันพูดอะไรอ่ะผมก็เจ้ารัน
เจ้าแนท เออเจ้ารันไม่ได้มา ก็จะเดี๋ยวให้แนท ถือกล้องเดินกับผม
อืม
นะครับนะ วันนี้ มามาจากบ้านใหญ่สวัสดีครับเอาถือกล้องมาให้ป๊อปมันเอง
อยู่โคตรเยอะ
อยู่เยอะจริง อ่ะวันนี้ อยู่ไหนวะ อยู่นู่น ก็คือวันนี้เจ้ารันไม่ได้มานะพี่นะผมก็เลย คุณพ่อคุณแม่นะครับนะส่งตัวผม
นี่ไปฉายเชิด
ให้มาช่วย มาดวง ก็เลย ไม่ได้เอาเจ้ารันมานะครับนะก็เลยเอา ไหนเขาจ้างกูแล้ว ถือกูเลยสัตว์
โอเค
เข้ามาแล้วฝากดูนันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจก่อนนะพี่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านนี้ นะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับประวัติที่เรามาที่นี่นะพี่นะเป็นประวัติของเป็นเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวระหว่างรปภกับสาวโรงงาน นะครับนะที่ แอบรักกัน แต่สุดท้ายความรักไปต่อไม่ได้นะครับนะรปภก็เลยประชดรักนะครับก็ได้เลยจบชีวิตลงนะครับนะด้วยตัวของตัวเอง
อืม
นะที่แห่งนี้ที่แห่งนี้ก็เลยโดนปิดตายแบบนี้ครับ เป็นไง น่ากลัวปะล่ะ
น่ากลัวมาก
อ่ะเข้ามาแล้วนะพี่นะฝากดูนันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะใครเข้ามาแล้วนะพี่นะ ฝากแชร์ด้วยนะพี่นะมา ขอทำใจแป๊บนึงได้ไหม
อืมต้องทำใจเพราะว่ากูโดนแรงจริงที่นี่
อืม เฮ้ย
ตกใจ
มันแรงนะที่เนี่ยผมผมพูดตรงๆนะผมว่ากลัวนะเพราะว่ามันแรง นะครับนะไป เดี๋ยวเดินเข้ามาแล้ว รอนี่เดี๋ยวกูเรียก ไป ฝากดูดันแชร์ เปิดสาธารณะโอ้ยหลังยอก มันทำผม โลหิตสาดไปแล้วรอบหนึ่ง ประตูถึงขั้นปิดตายพี่ลองคิดเอาว่ามันเฮี้ยนขนาดไหน ด้วยคำว่าประตูปิดตาย นะครับนะ ประตูตรงนั้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยเฮียเอาแล้ว โอ้ใจเย็นๆเด้อ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี ผมไม่รู้หรอกว่าท่านจะแค้นอะไรใครอะไรขนาดไหน แต่พวกผมไม่เกี่ยว เฮ้ย สติให้มาก แค่มีสติ ทุกอย่างก็ทำอะไรมึงไม่ได้แล้ว เป็นโลใหม่นะพี่นะเป็น location ใหม่นะพี่นะเราก็เพิ่งมากันครั้งแรกนะพี่นะ พ่ออาจจะตามมาแล้วพี่นะกับโรแห่งนี้นะพี่นะ เดี๋ยว ประตูมันปิด แล้วประตูเฮ้ย เฮ้ย มากูไม่หนี เฮ้ย ไม่มีใครอยู่นี่หว่า เฮ้ย ไม่มี มือกูอยู่นี่ มันปิดได้ไงวะ มือผมอยู่นี่ผมยังไม่ได้ไล่ ว้าย เชี่ย พี่มันเป็นร่างแบบว่าแบบเขียวๆดำๆอมม่วงๆมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คือแบบเขียวดำๆอมม่วงๆมาเลยพี่ จะได้ขออนุญาต ว้าวว้าวเชี่ยว้าวโอ้โอ้ โอ้ยสั่น โอ้ยสั่นมือสั่น โอ้ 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 โอ้ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีอมไม่เล่นอย่างนี้นะพี่เด้อ ไม่เอานะ มึงมาแรงไป กูเข็ดแล้วเมื่อกี้กูโดนหนักแล้วพอแล้ว เฮ้ยไม่เสียงคนพูด มันไม่เสียงคนพูด เฮ้ย อ้าวไอสัตว์ประตูไม่มีใครแต่แม่งปิดเอง เป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยว้าย ว้าย สวัสดีครับ ว้าย อู้สติก่อนเลยกูเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนเลยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยจิตกูจะหลุด เว้ยเหี้ยระแวงไอ้สัตว์ซ้ายขวาเลยกูโอ้ย เหี้ยสติจะหลุดเมื่อกี้ จริงๆพี่คือแม่ง อธิบายไปคำพูดไม่ได้พี่แม่งสั่นไปหมดเลยตอนนี้มือผมอะ โอ้พนักและท่านที่กราบสวัสดีนะพี่นะฝากดูนะแชร์เปิดสาธารณะนะครับพี่นะฝากแชร์กันด้วยนะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมื่อกี้คือแม่งพุ่งกระโจนเข้ามาเลยคือไอ้เหี้ย มึงแรงเกิน พี่ต้องบอกว่าเป็นรปภคนนี้คือเขาน่าจะเกลียดผู้หญิง แบบอย่างมากอ่ะเกลียดมากๆเลยและถึงขั้นแบบ ปิดชีวิตแล้วคือทำให้เขาแบบสามารถปิดชีวิตโอ้ย โอ้ยโอ้ยเว้ยเฮ้ยเหี้ยมันวับไปแล้ว เฮ้ยมันวับไปแล้ว มันเฮ้ย เฮ้ย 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 มันยืนอยู่ข้างประตู โอ้ โอ้กู โอ้ยสัตว์เอาแล้วไง โอ้ อืม เฮ้ยใครเห็นว่าเมื่อกี้มันโดดทะลุกำแพงไปนู่นน่ะ มีใครเห็นว่ามันวิ่งทะลุประตูว้ายว้าย โอ้ เกือบตาย มึงต้องเปิดนะเชิด เฮ้ย เดี๋ยว ห้องนี้ไม่มี ขาผมไม่มีคนเกาะ สวัสดีครับ เฮ้ย ลุง ทำไมมึงเล่นเงี้ย ห้องน้ำเหรอ ใครอยู่ห้องน้ำ เฮ้ย โอเคผมจะเงียบ แม่งปิดเองเฮีย สัตว์แม่งปิดเองเฮีย สวัสดีครับ ว้าย ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ ใจกู ไอ้เหี้ยแม่งพุ่งมาจะจับกล้องกูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นนะ พี่มันมีหัวแอบดูไอ้พี่ ไอ้เหี้ยมันโผล่มาแต่ละดอกไอ้สัตว์ แน่จริงมึงวิ่งออกมาเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย อย่านะ อย่าเป็นอย่างที่กูคิด อืม เหี้ยมันเข้าไปได้ยังไงวะ มากูจะนั่งจ้องมึงตรงนี้แหละ พี่ ผมเห็นว่ามันอยู่ในเนี้ย อย่าละมึง ทำไมมันเหมือนมันจะคลานออกมาวะ ค่อยโล่งใจ ค่อยโล่งใจ ไปดีกว่าวะเฮียไม่ไหวแล้วว้าย เฮ้ย เฮีย มึงนั่งจ้องกูทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูจิตจะหลุดเลยสัตว์เอ้ย ต้องเดินออก ไม่ไหวว้ายว้าย ไอ้สัตว์ โอ้เหมือนอาการจะกำเริบแล้ว นี่ผมเดินแค่นิดเดียวเองนะ ผมยังไม่ได้ไปถึงสุดโรงงานเลยอะ ไม่มีใครนะ ว้าย โอ้ยเฮียนี่กูถีบหน้าเลยสัตว์ เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอไอ้สัตว์เลย ว้าย โอ้ยสัตว์เลย กูจะหลุดแล้วเนี่ย โอ้ กูเดินคนเดียวกูไม่ทำไมกูรู้สึก เหมือนมีคนเดินตาม พยายามเดินนิ่งๆ โอเคไม่มี พันเก้าร้อยท่านนี้นะพี่นะ ฝาก กดแชร์ โว้ โอ้โห ฝากกดแชร์ถึงสองพันนะพี่นะฝากดูนันแชร์เปิดสาธารณะนะพี่นะพรุ่งนี้ผมหยุดนะพี่นะ เดินคนเดียวแม่งก็อย่างนี้นี่หว่า ไม่อยากเข้าเลย โอ้ ให้กูหายใจบ้างเลย กูไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใคร เมื่อกี้มีคนเคาะ เฮ้ย ไอ้นั่น ไอ้นั่นกูไม่ไหวแล้วไอ้นั่น โอ้ แม่งแลบลิ้นปิ้นตาเลยเฮีย กูไม่ไหวว่ะ เกือบช็อก
ไม่แรงเว้ย
แรงนี่
หายใจก่อนหายใจก่อน
แม่งสุดไอ้เหี้ย
มันจะเข้าหาแต่มึงเว้ย
แนท
เฮ้ย เชิด
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
แนท
มันกำลังจะคลานออกมาว่ะเชิด
แนท
หงายหัวเลย เชิดหงายหัวมาเลย คอหักมาเลยเมื่อกี้เหมือนบิดคออะ
กูเหมือนต้านไม่อยู่อ่ะ
เหมือนแบบพลังเขาเยอะเกินเลยเรา
ใช่กูไม่ไหว
กับเรา
มันเยอะมากจนกูไม่ไหว โลใหม่แม่งอย่างนี้นี่เอง
เชิดเชิดได้ยินปะ
กูได้ยินเสียง
มีเสียงด้วย
ไม่ไหวว่ะ
อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืน
เออ กูไม่ไหวกูไม่ไหว
อย่าฝืนฝืนไม่ได้เพื่อนที่นี่และเป็นโลใหม่ด้วยวันนี้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว พูดแล้วฝืนไม่ได้จริง ไปถอยออกไม่ได้ถอยออกไม่ได้
อ่า เรื่องมัน ต้องถอยจากตรงนี้ก่อนเพราะว่า เราอยู่ยังจุดด้านหน้าของเขา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
เฮ้ย กูไม่ไหวจริงแม่ง
เอ็งไม่ไหว กูยังโดนหนักเลย
กูไม่เคยเจอแบบนี้ แลบลิ้นปิ้นตากลับหัวพลิกคอ เล่นไปหมดเลยอะ เมื่อกี้มันคานอย่างนี้แต่หัวตรงนี้คามันขึ้นไปข้างบนอะไปย้อนดูกันหมดได้เลย
ใช่แล้ว เหมือนหัวมันมันบิดแล้วมันหักอ่ะ
เออมันบิดแล้วมันหักขึ้นไปเลยอะ
สวัสดีสองพันท่านครับ
เชี่ยมันบิดเหมือนมันหักคอตัวเองขึ้นไปอ่ะ วันนี้ขอหยุดเลย
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวขอพักเลยต้องขอพักใจก่อนเลยเฮียไม่ไหวว่ะ วันนี้สนุกไม่มากก็น้อยก็ขออภัยพี่เราไม่มีสปอนไม่มีอะไรก็ขออภัยด้วยนะอืม
อ่ะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับพี่
พรุ่งนี้เราหยุดอีกมาลืนมาเจอกันนะพี่นะโรงงานแห่งนี้ผมจะจำให้มั่นเลยว่าแม่งของจริง เดี๋ยวพ่อมาแน่นอนโอเคพี่ยังไงไว้เจอกันนะครับนะวันพุธนะครับพี่นะพรุ่งนี้เราหยุดนะพี่นะวันนี้สนุกไม่มากน้อยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับพี่สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดี